โอ้โห โอ้โห น่ากลัวชิบหาย เจ๊ข้าวมันไก่จาน
เอาตูดปะ จะบ้าเหรอ ตูดไก่คิดอะไรเนี่ย
อ๋อตูดไก่โอเคโอเคชอบครับชอบเอาเอาเอา เจ๊ข้าวหมูกรอบอีกจาน
เอามันหรือเปล่า
ไม่เอาเจ๊ ไม่เอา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 
จะบ้าหรือไงเนี่ย หมูกรอบอ่ะจะเอามันไหม มันหมูกรอบเอาเปล่า
อ๋อ มันหมูโถ่ใจหายแวบเอาเอาเอาชอบมันมันเอามันมันเลยเจ๊ เจ๊ข้าวขาหมูอีกจานหนึ่งเนื้อหนังไส้ไข่
เนื้อกับไส้อะหมดแล้วเหลือแต่หนังไข่อะ เอาเปล่า เน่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 หนังหมูอะกับไข่ไก่อะอีดอกคิดอะไรเนี่ยฮะ
โอ้ยใจหายแวบเลยหนังหมูไข่ไก่โอเคจัดไปเลยเจ๊ อุ้ย
เนี่ยอีดอกเจ๊ถามจริงสั่งขนาดเนี้ยกินไหวกับเราอะฮะ จะไปลบไง
เจ๊
ฮะ
โธ่สบายอยู่แล้วผมมีตัวช่วยดีไปกลัวอะไร
ไหว
ซีเซนครับสกัดจากมะม่วงหิมาลัยและสารสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันละหนึ่งเม็ดก่อนอาหารครึ่งชั่วโมงครอบคลุมทั้งวันด้วยซีเซน ทำไมมึงมาสายมึงอะ
นั่งรถไฟฟ้ามาเลยสาย
มึงอย่ามาอ้างรถไฟฟ้าในเร็วสุดแล้ว
รถไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นแจ้งวัฒนะก่อนเข้าปากเกร็ดอ่ะ ติดยังเหี้ย
เคยเล่นแล้วเหรอเล่นแล้วไม่น่ากลัวไม่เอาไม่เล่นไม่น่ากลัวเพื่อนจริงจริงจริงไม่เอาไม่เอาไม่เอาเนี่ยมึงว้าวว้าวทีเดียว ไม่เอาไอ้มาไปต่อแล้วเหี้ยเล่นเลยมันว้าวทีเดียวแค่นั้นไม่น่ากลัวไม่น่ากลัวจริงๆไม่น่ากลัวจริงๆไม่น่ากลัวมันเป็นไงอ่ะมันเป็นไงโฟนี่จับจับเดียวอ่ะไม่น่ากลัวเดียวเดียวเดียวเฮ้ยมึงลึกนะไม่ต้องกลัว เดียว ไม่น่ากลัวนะไม่น่ากลัวที่นี่เขาแค่ทีเดียวแน่ เอา เอาเลยไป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 ไว้ไปไว้ เฮ้ย อะไรว้าวโอ้ยสุดยอดลูกผู้ชาย ลูกผู้ชายสุดยอด ว่าไม่เอาแล้วกูว่าทีหลังไม่เล่นแล้วเนี่ย เออไอ้ขอน้ำไม่เอาแล้วเหี้ย กลับบ้านเลยเดี๋ยว เล่นแหละเขามางานอยู่เนี่ย ไม่ลงเลยกบแล้วโคตรเหวอ
ทำไมมันไม่ผิวอ่ะ
สวัสดีครับน้องโต๊ดพี่ท๊อฟฟี่กับพี่บ๊อบบี้วันนี้มีเพลงมาเป็นกำลังใจให้น้องโต๊ดนะรู้ว่าน้องโต๊ดรู้สึกว่า จะอกหักเมื่อวานนี้ก็เห็นน้องร้องไห้ฟูมฟายพี่ก็ไม่สบายใจอยากเห็นน้องมีรอยยิ้มอยากเห็นน้องโต๊ดกลับมามีความสุขร่าเริงเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิมพี่ก็เลย cover เพลงนี้ให้น้องโต๊ดเพื่อเป็น กำลังใจให้
พิเศษมาก
แต่พี่จำเนื้อไม่ได้ขออนุญาตเปิดเนื้อดูในโทรศัพท์แล้วกัน เดี๋ยวพี่โซโล่บ๊อบบี้เล่นคอร์ด one two three four และแล้วก็รู้ว่าคนที่จบกันไป ด้วยคำที่บอกว่าเราจะมาพบกันใหม่ มันจะไม่พบกันอีก จากการคราวนี้ไม่อยากให้ดูโหดร้ายรู้ดี อย่าห่วงเลยไม่เคยจะทำให้เธอต้องลำบาก และอยากจะให้รู้เอาไว้ ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน มึงคอร์ดคอร์ดมึงไม่ไม่ตรงกับไอ้คีย์ที่กูร้อง มึงตั้งสายไปเนี่ย
นินตา
คอร์ดไม่ตรง แต่แต่เพลงนี้เพิ่งร้องครั้งแรกแล้วเปิดเนื้อดูมันก็อาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็อยากให้ให้โต๊ดมีรอยยิ้มนะครับอยากให้โต๊ดมีกำลังใจ กีตาร์มึงไม่ไม่ใช่อะกีตาร์มึงไม่เข้าอ่ะ กีตาร์มึงไม่เข้าคีย์
เอาเอาที่มันผมว่า
เอาตัวนี้มาให้กูโซโล่ เนี่ยกีตาร์มันคีย์ไม่ใช่ ใช่แล้วเนี่ยโอเคแล้ว
เอาเลย
ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน ไม่ใช่ที่กีตาร์เป็นที่มึงอะมึงเล่นไม่ใช่ ไม่เป็นไรโต๊ดพี่เป็นกำลังใจให้ขอให้น้องมีรอยยิ้มครับ
ไม่ไม่ได้พี่ร้องยังไงพี่ร้องยังไง
ถ้าเธอรักใครมาสักหนึ่งคน เนี่ยพอร้องคนเดียวมันมัน smooth มากเลย มึงมึงไม่ได้ เป็นมืออาชีพได้ไงวะเนี่ย โอ้ยพอพอแล้ว
สวัสดีครับอยู่ที่เกาะหลีเป๊ะนะฮะนี่บรรยากาศหลีเป๊ะสวยไหม วันนี้วันสุดท้ายแล้วครับมาสามวันนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับสิบเอ็ดโมงวันนี้ละ โอ้โหดูถ่ายรูปทั้งวัน เดินจนไหม้ไปแล้วเนี่ย ดอกทองจริง
อะไรนะ ดอกอะไรเดี๋ยวเถอะ
ก็นี่ไง ทั้งตัวเลยเห็นไหมเนี่ยดอกเนี่ยดอกไม้เนี่ย สีทองสวย สวยสุดแล้วเนี่ย <laughs> สวยสุดแล้ว
ไอ้เลว
ดอกทองนะ เห็นไหมดูดิ ดอกไม้ในตัวสีทองมันจะแสดงให้รู้ว่าเออมีเงินมีทอง ดอก
ดอกเก็บ
ดอก
อ่ะ ในฐานะที่ผมเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่นะครับคุณหมอ ก็ยินดีต้อนรับคุณหมอเข้าสู่หมู่บ้าน นะฮะ มาอยู่นี่มันก็ต้องมีวัฒนธรรมกันนิดนึงนะหมอ
ครับ
บอกหมอไว้ก่อนว่าอย่าไปยุ่งกับไอ้พวกนักเลงที่มันอยู่ท้ายหมู่บ้าน พวกเนี้ยไอ้ดำเกิงมันหัวหน้า ระวังตัวไว้ดีเพราะไอ้นี่มันไม่เอาใคร
ถอนมาบ่อย
และกลางค่ำกลางคืนเนี่ยอย่าออกไปไหน ทุ่มหนึ่งให้ปิดบ้านปิดไฟนอนเพราะว่าแถวนี้โจรมันชุกชุมนัก
แต่จริง
หมอ ว่าแต่ว่าหมอมาเนี่ย
หน้าไม่น่าเป็นหมอ
มีเมียไหมหมอ
ไม่มีเมียมาครับ
ไม่มีเมียมาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวผู้ใหญ่จะแนะนำให้รู้จักสาวของหมู่บ้านคนหนึ่ง
ทะเล
สวยลูกผู้ใหญ่ออดเขา โอ้โห งาม
ผู้ใหญ่เลยนะ
เป็นที่หมายปองของบรรดาหนุ่มๆในหมู่บ้าน
จริงเหรอครับ
หมอมาในระดับเป็นหมอขนาดเนี้ยนะเฮ้ยมีลุ้นเลยหมอ
<laughs> เอา
ให้หมอเขาถามมา
ไม่รู้จะถามพี่อะไรเลย
เนี่ย
เอา
ป่าแถวเนี้ย เป็นป่าหิมพานต์
เฮ้ย
ใน
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ตำนานเขาฮะ
ผู้ใหญ่อันนี้ต้นละมุด
อ๋อเหรอ ไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์เหรอ
ใช่ที่ต้น
เป็นป่าละมุด
เออ
ป่าละเมาะมั้ง
มาอยู่นานนะครับผู้ใหญ่
มาอยู่สามปีกว่าก็พอจะชินเส้นทางแถวนี้
อ๋อ
ว่าแต่ว่าหมอไปยังไงมายังไงถึงได้ทุนมาอยู่ที่นี่ล่ะหมอ
ก็เข้าไปเรียนนะขอทุนไปเรียนแล้วพอเรียนจบเสร็จจบปริญญาก็ต้องมาอยู่ที่นี่แหละครับเพราะว่าที่นี่เขาส่งไปว่า ไม่มีหมอเลย
เฮ้ย The Cliff ก็
อ๋อ
การดานแล้วก็เด็กๆ
ทางนี้
เวลาป่วยเจ็บไข้เนี่ยไม่มีใครดูแล
The Cliff ทาง
ดีแล้วหมอเวลาใครเจ็บไข้ได้ป่วยในหมู่บ้านเรา
ครับ
ก็ต้องนั่งเรือออกไปอีกเป็นชั่วโมงกว่าจะถึงมือหมอเด็กๆก็แย่กัน
ครับ
ได้หมอมาคนละ มันคงจะดีเลยเชียวหมอ
<laughs>
<laughs> มาตื่นเต้นตื่นเต้นบ้านเราจะมีหมอแล้วเว้ย
นี่ไงเด็กๆเนี่ยรักษาเปล่า
อ้าวหนูอ้าวหวัดดีลูกหวัดดีนี่หมอใหม่ประจำหมู่บ้าน หมอโป้หมอโป้
เอ๊
เออ อ้าวเด็กๆคงจะดีใจเนาะ
ครับ
เออ เอาอีกนิดเดียวก็ถึงแล้วหมอเนี่ยเลี้ยวตรงนี้เข้าไป
ทำไมทำไมเมื่อกี้ชี้ไปทางนู้นครับผู้ใหญ่
ทางนู้นมันเป็นทางลัด
อ๋อ
เออไปทางนี้แหละ
เอ๊ะทางอ้อมทำไม
มั่วใช่ไหม
แล้วผู้ใหญ่อยู่นานนะครับเนี่ย
นี่ ทางมันแคบหน่อยรถมันสวนไม่ได้หมอ เมื่อกี้ที่จะให้ไปคือทางมันกว้าง
อ๋อ
ผู้ใหญ่อยู่สามปีครึ่ง
เมื่อกี้บอกสามปีครับ
อ่าสามปีก็ได้ อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ตำมากับยายออดเขาอยากเจอ
อ๋อ
เออเขาบอกว่าเขาเนี่ยรู้จักหมอมาตั้งแต่สมัยหมอเรียนอยู่
อ่าจริงๆแล้วเขาเป็นเพื่อนกับพ่อกับแม่ครับ
โอ้ยทางลง
อ๋อเพื่อนพ่อแม่หมอใช่ไหม
นี่แหละครับอ่าอย่างหนึ่งที่ผมได้มาบรรจุที่นี่ก็เพราะว่า
ตำมายายออด
เขาโทรหาคุณพ่อคุณแม่
อ๋อมันอย่างนี้นี่เองเรา
ให้ให้มาบรรจุที่นี่
เออ
โอ้ยถ้าไม่เบรกนี่ลงทะเลเลย
แถวนี้ก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับผู้ใหญ่ครับ
มืดมืดอย่าออกไปไหนนะอันตรายงูเงี้ยวเขี้ยวขอมันชุกชุมนะกับหมอ
คำพูดผู้ใหญ่นี่สุดยอดจริงๆ
ตรงนี้ป่ะสระว่ายน้ำ
แม่ดูละครบ่อยหมอเอ้ย
<laughs>
ผู้ใหญ่ชอบดูละครไทย
เอาแบบแบบนี้ทีวีพ่อสุดเฮ้ยระวังระวังลบ
ไอ้หลบ
นี่เนี่ยตรงนี้ต้องเราหลบนะ
ทำไมผู้ใหญ่พูดทีหลังล่ะครับ
เพราะว่าเพิ่งเห็นเมื่อกี้มันเป็นสายไฟพาดมาทำไมหลบกับคอขาดหมออ่า
อ๋อ
นี่ก็หลบหลบหน่อยหลบนะอ๋อนี่สูงว่ะ
ตอนนี้อยู่สูง
เนี่ย บ้านของหมอเนี่ยผู้ใหญ่หาไว้ให้ติดชายหาด
จริงเหรอครับ
โหลดน้ำทะเลสบาย
โดดครับ
โหลด
เออโดดน้ำทะเลสบายหมอ
ครับ
โหลดโหลดทำไมครับ
หาดทรายขาวสวยบริสุทธิ์ที่นี่ ไม่ต้องกลัว
มึงเลิกเป็นผู้ใหญ่ไหมพูดมาก
ไปเรื่อย
ระวังลบ
เอาละถึงละ
โอ้
เดี๋ยวหาน้ำหาท่ากินก่อนนะให้
ครับ
อุ้ย
สบายสบายอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อย
ครับผู้ใหญ่ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยออกมานั่งคุยกันหน้าชายหาดอ้าว
โอเคครับผู้ใหญ่ครับ
พักผ่อนตามสบาย โอเค
วันนี้เขาเราพา